ใครก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ที่ไหนก็ไม่ใช่เมื่อไรก็ไม่ใช่อย่างไรก็ไม่ใช่ทุกอย่างมันไม่ใช่อยู่แล้วมันจะเป็นเหตุก็ไม่ใช่ผลก็ไม่ใช่บุคคลก็ไม่ใช่ชุมชนก็ไม่ใช่สถานที่ก็ไม่ใช่เวลาก็ไม่ใช่เพราะว่าถ้าเราใช่เมื่อไรเราจะไปผุกพานกับสิ่งเราเน้น ถ้าเราไปบุกพันมากๆม,ม,มันก็เกิดเรื่องมากมทําให้ใจพึกเคิมทําให้ใจกังวลทําให้ใจให่จวงทำให้ใจอ่อนล้าท่านก็นเลยให้เราไม่ใช่เพื่อที่จะตัดกระแสตัดสื่อเพราะว่าสื่อเนี่ยทำให้เราไปจมวงกวนกับสิ่งเหล่านั้นหรือว่ากระแสต่างๆทําให้ไหลไปตามกระแสปืนกระแสตามกระแสบ้างข้ามไปข้ามมาบ้างท่านก็นเลยให้เรา มองให้เห็นความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่ไม่ว่ายาที่เราอยู่ว่างๆเราหลับเราตื่นเนี่ยเราจะมีความคิดตลอดตั้งแต่จำความได้มนุษย์จะคิดตลอดท่านก็เลยให้เราไม่ใช่ไว้ก่อนถ้าใช่เมื่อไรเราจะคิดผิดตัดสินใจผิด99นะเอรนอธิษฐานะมันก็น้อยนิดแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยมันไม่ผิดนะไม่ผิดก็เหลือถูกน้อยก็จริงแต่ว่าไม่ผิด แต่ถ้าถูกน้อยผิดมากมันก็ไม่มีประโยชน์มันคนทําความดีมาตลอดชีวิตเราผิดพลาดน,นิดหน่อยนะไปฆ่าไปลกัลกไปรกปิดในกรรมเศษของมันเมาไม่เกิดประมาณการสติ่ะคนเราก็ถือว่าผิดแล้วท่านก็เลยให้เราเรามัดระวังในการคำว่าใช่หรือว่าไม่ใช่ว่าเป็นคำพูดที่ง่ายก็จริงแต่มันมีความหมายลึกซึ้งแฝงอยู่ถ้าเราไม่ใช่ก็เป็นการปฏิเสธ ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาทําให้เราจมกับมันไม่ว่าอารมณ์ไม่ว่าความรู้สึกไม่ว่าความคิดเพราะสิ่งเหล่านี้เข้ามาแล้วทําให้เราจมนะจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้จมอยู่กับอารมณ์หงอยเงาเศร้าซึมเบื่อเซ็งจมอยู่กับความรู้สึกเดิมๆอะไรเสียใจห่วงๆจมอยู่กับปัญหาความทยานอยากเลือกไม่ได้ตกลงปฟงใจไม่ได้นะวัดใจไม่ได้ไม่นิ่งไม่สงบ เพราะตัณหาเพราะอุปทานเพราะอวิชชาทําให้เราซาสใจท่านก็เลยให้เราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ปฏิเสธมันสิ่งเสพติดนี่แหละถ้าเราไม่ปฏิเสธมันเราไปเสพไปเดิมไปกินไปเล่นสิ่งเสพติดมันก็จะทําให้ติดตัณหาทิฏฐิอุปทานอาวิชชาต่างเนี่ยมันก็ติดเหมือนกันนะถ้าเราไม่ปฏิเสธเราใช่อย่างเดียวเอาอย่างเดียวเอออย่างเดียวได้อย่างเดียวแล้วก็เรียบร้อยท่านเลยให้เราปฏิเสธสิ่งที่จะเป็นตัณหา เป็นอุปทานเป็นอวิชาก็คือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าตัณหาที่ถืออุปทานมันเกิดได้ตลอดเวลาทั้งหลับและตื่นไม่ว่าในบ้านในเมืองในวัดที่บ้านที่โรงเรียน,ท,ท,น,นที่ทํางานสถานที่ท่องเที่ยว,วยสวรรณต่างๆเกิเลสตัณหานี่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าเราไม่ปฏิเสธมันมันก็จะแทรกซึมเข้ามาในธาตุในขันธ์ของเราทําให้เราเป็นธาต เป็นธาตุของกิเลสตัณหาแต่ไม่ต้องทุกข์ทรมานยุ่งยากวุ่นวายสับสนขึ้นมาในชีวิตถ้าอยู่เลยเราละ,ะไม่ใช่สนะการละก็คือไม่ใช่นี่แหละถ้าเราลดละไม่ได้เลิกไม่ได้ก็มันจะใช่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 ใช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 เอาเอาเอาดีๆีเนี่ยมันก็จะทําให้เราติดโดยไม่รู้ตัวเป็นการตอกย้ํากิเลสตัณหา วันนี้เธอทั้งหลายก็ตังงนะตงงออ้งใจฟังธรรมนะตั้งใจฟังธรรมเพราะการตั้งใจฟังธรรมเนี่ยทำให้เธอปฏิเสธความทุกข์ได้ความทุกข์นี่เราไม่จําเป็นต้องทุกข์กับมันก็ได้เรามีความเครียดเราไม่ต้องเครียดทุกอย่างในโลกนี้มีหมดแหละแต่ว่าเราไม่ต้องเป็นเจ้าข้าวเจ้าของความทุกข์ความเครียดหรือความกังวลคือเราไม่ต้องคิดอะไรมากกับมันถ้ามันคิดก็ปฏิเสธมันได้ว่าไม่ใช่ที่มันคิดนะมันนึกก็ไม่ใช่มันรู้สึกก็ไม่ใช่ ที่ม sí. ันเข้าใจก็ไม <pod> ่ใช่ที่มันเชื่อก็ไม่ใช่ที่เป็นสัญชาตญาณก็ไม่ใช่นิสัยก็ไม่ใช่ธาตุแท้ก็ไม่ใช่จิตใต้สํานึกก็ไม่ใช่ถ้าเราไม่ใช่เมื่อไหร่เราจะไปหมุนกับการศึกษาปฏิบัติอยู่กับจิตใต้สํานึกบ้างสัญชาตญาณบ้างนิสัยบ้างธาตุแท้บ้างความรู้ความเห็นอารมณ์รสนิสภารตัดสินใจการแสดงออกว่าซึ่งมันก็ไม่แน่นอนท่านจึงให้ว่าไม่ใช่ก็พออย่างนี้แหละถ้าเราใช่แล้วความไม่แน่นอนมากๆทําให้เราปิดว่าไม่ได้ดั่งใจ แล้วเกิดการถกย้ำมากพั่นมากอะไรเสีย,ย,ยดายอาวรณ์มากซึ่งก็จะทําให้จิตเสือเส่อมจิตเสื่อมสมาธิเสื่อมปัญญาเสื่อมอสติเสื่อมไปได้ถ้าเราไม่ใช่ปุ๊บไม่มีอะไรจะเสื่อมเพราะว่าไม่มีอะไรจะเดินมันก็ไม่เสื่อมใช่ไหมท่านก็เลยให้เราไม่ใช่ไว้ก่อนมันก็ว่างนะมันก็ว่างว่างจากความเจริญความเสื่อมว่างจากความสุขความทุกข์ว่างจากความยินดียินร้ายว่างจากความรักความชั่ความเกลียดความขมว่างจากขัติ เมื่อเราว่างเราวางเราสว่างสงบแล้วทุกอย่างก็ที้กายปิดคลายสะอาดสงบประสุทธิ์เป็นอิรยธรรมชาติที่เราไม่ต้องทาถ้าเราไปทําแล้วมันยุ่งทําแล้วได้บ้างไม่ได้บ้างดีบ้างไม่ดีบ้างตลอดบ้าง,างไม่ตลอดบ,บ้างเอาแน่นอนไม่ได้ท่านก็เลยให้เราละก,กิเลสตั้งแต่ก,ก่อนที่มันจะกิเกิดเกิดกิเลสให้มันล่ทีหลังลา่า,าตัณหาก่อนที่เกิสตัณหาไม่เกิดแล้วมาลาท่ทีหลังอันนี้นี่ประโยชน์ที่เราไปทําแล้วมาแก้ไขทีหลัง ช่วยเราละเราระวังเราสํรารวมเ,เ,เ,เราตัดตั future, того, ER ้งแต่ตอนแรกตัดเคต้นลงดีกว่าท่านก็เลยให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่ใช่อยู่แล้วกิเลสก็ไม่ใช่กรรมก็ไม่ใช่วิบากก็ไม่ใช่กายไม่ใช่เวทนาไม่ใช่จิตไม่ใช่ทํรไม่ใช่รู้ไม่ใช่เห็นไม่ใช่ได้ยินไม่ใช่ทราบไม่ใช่มันก็ตัดหมดและมันก็ยัสักว่าไปหมดมันก็ไม่ติดมันก็หลุด มันไม่เนื่องด้วยมันก็คลายออกมันก็แล้วแล้วไปไม่มีการตกย้ํามันก็อาวสิไม่มีการผูกไว้ยึดไว้ท่านก็เลยให้เราไม่ใช่ไว้อยู่แล้วอย่ยังไม่ใช่อยู่แล้วแหละแต่ว่าเราสมมุติเราคงแต่งเราถือกรรมสิทธิ์เข้าครองเราอุปทานเป็นนั่นเองหรือว่าเราหมกมุ่นหมกฟันแล้วก็เพลินไปหน่อยเคยชินไปหน่อยซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความเคยชินมันไม่ใช่การตอกย้ํามันไม่ใช่การหมกมุ่น มันไม่ใช่การยึดติดไว้ยึดถือไว้มันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปอะไรเสียดายมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะดิ้นหลนไส้หามันไม่ใช่สิ่งที่เราจะเพลิดเพลินมันไม่ใช่ทุกอย่างมันไม่อยู่แล้วมันไม่ใช่อยู่แล้วเียงแต่ว่าใครนะใครจะสว่างได้แจ้งตามความเป็นจริงใครจะสงบได้นิ่งไม่หวั่นไหวใครจะปล่อยวางและไม่ยึดติดแ่นนเองนะใครเลิกหลง ไม่ลุ่มหลงก็แค่นั้นเองนั้นก็เลยไม่ใช่อยู่แล้วมันไม่ใช่อยู่แล้วทุกอย่างเลยเหมือนั้นก็เป็นหญิชายอย่างเงี้ยถ้าเราใช้เมื่อไรเราเจอกันเราบุกพันกันรักใครกนันก็กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาซึ่งกันและกันถ้าไม่ใช่มันก็นอกเหนือเพศนอกเหนือวัยมันก็เป็นไปตามสังขารไม่ปรุงแต่งไม่วิตกกับสังขารก็เลยไม่มีเรื่องของการทุจริตไม่มีเรื่องของการผิดศีลธรรม ไม่มีเรื่องของการพฤติตัวไม่เหมาะสมร่าไม่ถูกต้องเพราะมันไม่ใช่อยู่แล้วฉันก็เลยให้เราระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้ซึ่งการรักษาศีลเจริญสมาธิเจริญสติเจริญปัญญาได้ดีเนี่ยแตาเมื่อเราปฏิเสธก็คือไม่ใช่กับอารทุเจริตกับนิวรณ์กับความเห็นผิดนะกับกรรมประมาทอย่างนี้เราไม่ใช่มันจะไม่เป็นเนื่องด้วยไม่ไปผูกพันไม่ไปเพื่อเพลินด้วยไม่ไปริ้มรสริ้มรองไม่ไปเคื่อขนองมันก็ตัดกระแสตัดเสยได้ ท่านก็นเลยให้เราว่าไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ตลอดไม่ใช่ทุกณะอย่างเงี้ยเราก็จะรับสภาพทำสภาพสภาวะลูกรือสภาพความเป็นไปในสังคมได้ว่เาเราไม่ไปฝืนไม่ไปตามไม่ไปตัดไม่ไปเนื่องด้วยก็เลยห่างอยู่แล้วได้ระยะห่างได้เป็นผู้ที่ไม่ต้องไปก่อยอยุ่งยากลาบากกับ กรรกิเลสไอแบบแตัณหาที่ถึงกระด้าไม่ใช่กางของสัปะสั์ไม่ใช่ไปเลยเป็นการตัดกระแสตัดเสียนตัดครั้งจะเป็นเนื่องด้วยจะได้จบจบไปไม่ใช่ไม่ใช่ดีๆท,ทุกคนนะสุดครั้งเสีย